รายการ Gossip Moms เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย Gossip Mom สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวไลซ์ลี่ Breeze Excel Comfort Aroma Therapy ยาลดไข้สำหรับเด็กเทมป้าคิดส์ โอบกอดลูกน้อยอย่างปลอดภัยด้วยคาร์ซีทเอเลเบเบ สวัสดีค่ะ Gossip Mom วันนี้นะคะ เอ๊ะทำไมนิหน่ายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวอย่าเพิ่งแปลกใจค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแม่เป้ยยังติดภารกิจอยู่ แต่เดี๋ยวจะกลับมาเข้าครัวแล้วก็มาแนะนำเรื่องราวดีๆกับเรา แต่ว่าวันนี้เนี่ยในช่วงคุณแม่ขอเม้าท์ภูมิใจนำเสนอมากคุณผู้ชม ต้องติดตามเพราะว่าเราจะมาแนะนำเรื่องของการปฐมพยาบาลเด็กกัน แต่แน่นอนนิหน่าไม่ได้มาคุยคนเดียวนะคะ เดี๋ยวมีพิธีกรร่วมอีกท่านจะเป็นใครคงเดาได้ไม่ยาก ไฮไลท์วันนี้มีอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำให้คุณพ่อคุณแม่ได้สบายใจกันนิดนึงก็คือว่า
อา
เวลาเด็กๆเป็นไข้สูงแล้วชักมันเกิดเองมันหยุดเองแล้วก็ไม่เคยเกิน60วินาที
อา
ค่ะ60วินาทีเท่านั้นนะคะ
แปลว่าอะไรครับสามารถปล่อยให้ชักได้
หยุดปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะ
อย่างงั้นเลยนะครับ
ใช่ยกเว้นว่าถ้าเขากำลังยืนอยู่
เราก็เอามาวางบนจานได้เลยค่ะ เอาผลไม้โรยข้างบนค่ะ
โรคมือเท้าปากเกิดจากเชื้อเอนเทโรไวรัสนะคะทำให้เด็กมีอาการไข้ เจ็บปากมีแผลในปากน้ำลายไหล กินอาหารได้น้อยลง มีผื่นลักษณะเป็นตุ่มแดงหรือว่าตุ่มน้ำใส
ค่ะสำหรับช่วงคุณแม่ขอเม้าท์วันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับคุณหมออัญชนานะคะ กลับมาอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้อย่าแปลกใจคุณพ่อแบงค์ยังอยู่กับเรานะคะ
ครับ
จะมาคุยกันเรื่องของการปฐมพยาบาลเด็ก
ครับ
เชื่อไหมว่าเป็น เขาเรียกแบบหัวข้อยอดฮิตที่หลายๆคนอยากทราบจริงๆ
อืม
อุบัติเหตุในเด็กเล็กที่เราพบบ่อยๆ มีอะไรอะคะคุณหมอ
ถ้าพูดถึงในเด็กเล็กจริงๆเลยเนี่ยที่เจอที่ต้องเข้ามาโรงพยาบาลกันเรื่อยๆนะคะสถิติมีหลักๆอยู่ประมาณไม่กี่อย่างเองค่ะอันที่หนึ่งคือตกจากที่สูง
โอ้โฮ
ตกเตียง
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 ตกเตียงตกเก้าอี้ไฮแชร์
ครับ
ค่ะ
นะคะสองก็คือเรื่องของจมน้ำเพราะว่าเดี๋ยวนี้คืออย่างบ้านเรามีคอนโดขึ้นเยอะ
เออ อา ครับผม
ผู้คนอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียม
ค่ะ
ทุกที่ทุกแห่งก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีแผลน้ำร้อนลวกค่ะกับไฟไหม้คือเป็นแผล
สระว่ายน้ำ โอ้ ครับ
burn ไม่ได้ถึงกับไฟไหม้แต่ว่าเป็นความร้อนที่ทำให้เกิด
ครับผม อืม
ทรมากับผิวหนังของน้อง
โดนกาน้ำโดนถ้วยกาแฟถ้วยอะไรก็แล้วแต่
ใช่ใช่ค่ะสิ่งหนึ่งที่เจอบ่อยที่คุณพ่อคุณแม่จะกังวลแล้วก็ถือว่าต้องเข้ามาในห้องฉุกเฉินมาโรงพยาบาลด้วยความรวดเร็วนี้ตกตระหนกตกใจกันก็คือเรื่องของไข้สูงแล้วชัก
ครับ อืมอืม
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
คราวนี้คุณพ่อคุณแม่จดอ๋อไม่ต้อง <laughs> เอาคลิปไว้เก็บคลิปไว้ในบ้านนะคะดูบ่อยๆใช่ถ้าเกิดดูวันนี้ไม่จำไม่ได้ไปดูบ่อยๆนะคะเรา
ถูก ไปดูใน Fanpage ของเรา เอาทีละอุบิเหตุเลย
บางครั้งเนี่ยมีข่าวที่เด็กโดนน้ำร้อนแบบคือซนน่ะไปเล่นแล้วก็กาน้ำ
ตกใส่อะไร
ตกใส่น้ำมันแล้ววิธีปฐมพยาบาลที่ถูกต้องจริงๆคืออะไรคะคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือว่าเมื่อโดนความร้อนแล้วเนี่ยค่ะความร้อนเนี่ยมันจะทำลายชั้นผิวหนังของเรา
ค่ะ
อืม
แล้วก็หยุดถ้าเกิดความร้อนถูกกักเก็บอยู่ในชั้นใต้ผิวหนังนานนานเท่าไหร่แล้วก็มากเท่าไหร่มันก็จะทำลายลึกลงไปเท่านั้นมีแบ่งความรุนแรงระดับ 3 มีดีกรีแบ่งเป็น3ระดับหลักๆนะ
อืม มีดีกรี ใช่ไหมฮะ ครับ
ค่ะ
คะระดับแรก1แล้วก็ระดับดีกรีที่2แล้วก็ดีกรีที่3
ค่ะ
ถ้าดีกรีที่1ก็แค่เป็นแค่ผิวๆเหมือนเวลาเราออกไปต่างจังหวัดไปเที่ยวแล้วก็ไปตากอาบแดดอย่างเงี้ยอย่างฝรั่งเขาอาบแดดแล้วก็บางทีนานเกินไปก็
ครับผม อ่า
sunburn แล้วก็ดีกรีที่2ก็จะเป็นแบบลักษณะที่ลึกลงไปกว่าเดิมก็จะเห็นมีแผลพุพองขึ้นมานะคะพอเห็นน้ำใสๆมีแผลพุพองเนี่ยคือ
อืม ถึงผูพองเนี่ยฮะ อ่า โอ้โห
ดีกรีที่ 2 แล้วดีกรีที่3ก็คือมีการทำลายของชั้นผิวหนังภายนอกก็คือหลุดออกไปเลยอาจจะเห็นเนื้อเยื่อข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แค่คิดก็แสบแล้ว
ครับ
ในเด็กเนี่ยนะคะแนะนำ ย้ำเลยค่ะว่าห้ามใช้น้ำแข็ง
อ๋อใช่บางบ้านเห็นอุ้ยร้อนเหรอเอาน้ำ
อ่า
เอาแคมโปะ
แข็งโปะ
แปะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะเส้นเลือดบริเวณนั้นไหลเวียนได้น้อยลงก็อาจจะ
ปรากฏว่า
อ๋อ
ทำให้มีความรุนแรงอันตรายกับเนื้อเยื่อต่างๆตรงนั้นน่ะมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ค่ะ
แนะนำเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง
โอเค
แล้วเปิดน้ำก๊อกเนี่ยค่ะง่ายนิดเดียว
อืม
อันดับแรกเวลาเจอแบบนี้ปุ๊บก็จับไปแช่น้ำ
ค่ะ
โหแช่เลยนะฮะจับทั้งตัวเลยนะฮะลงไปแช่น้ำอุณหภูมิห้อง
นะคะ คือค่ะหรือให้น้ำ ราดผ่านนะคะ
โอเค
อ๋อ
เปิดน้ำก๊อกก็ได้หรือถ้าบ้านไหนมีน้ำเกลือ
ฝักบัว อ๋อน้ำเกลือ
ถ้ามีน้ำเกลือที่เป็นน้ำเกลือบริสุทธิ์เป็นขวดก็เอานั้นนะคะมาล้างแผ
เป็นขวดนะฮะ อ่า อ่า
ลเลยแล้วก็ต้องล้างให้นานนิดนึงเพราะว่าเราต้องพยายามระบายความร้อนออกให้ได้เยอะที่สุด
ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญห้ามทาอะไรเลย
อ๋อ
ค่ะ ค่ะบางครั้งจะเห็นว่าคนชอบเอาเป็นยาสีฟันบ้าง
อ่าใช่ใช่ว่านหาง
ค่ะ
มันยอดฮิต
จระเข้
ค่ะ
ยาสีฟัน
ใช่ค่ะ
หลักสูตรนี้ตัดไปเลยนะคะขีดเส้นใต้ไว้เลย1ห้ามน้ำแข็ง2ยาสีฟันว่านหางจระเข้อะไรไม่
ถูกต้อง ไม่ต้องแปะ
อย่าง
ต้องแปะ
พาลงไปอาบน้ำทันทีน้ำ
ค่ะ
ไปน้ำอุณหภูมิห้อง
อุณหภูมิห้อง
ใช่
แล้วพาไปหาหมอให้เร็วที่สุด
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าชุบน้ำมาพันมาอะไรอย่างนี้
ค่ะ ถ้าแผลมันเปิดถ้าเป็นดีกรีลึกๆแล้วก็แผลมันเปิดโอเคอันนี้อาจจะต้องพันไว้เพื่อความสะอาดเพื่อไม่ให้มีอะไรเข้าไป
อ่า ครับผม จะติดเชื้อ
ติดเชื้อแทรกซ้อนเนื่อง
อาจารย์ไม่ได้แนะนำไม่ต้องมียาอะไรติดบ้านสำหรับกันน้ำร้อนลวกเลย
ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอยากแนะนำให้ป้องกันไม่ให้มันเกิดมากกว่า
ไม่จำเป็นนะฮะ <laughs> ดีกว่า
เนาะเอาของ
ค่ะ
ถูกครับ
ร้อนของอะไรอยู่ให้ไกลๆแต่ว่าอย่าลืมนะคะถ้าเป็นลักษณะของดีกรีแรงๆดีกรีที่3เนี่ยที่มันเป็นมากๆเนี่ยบางทีเนี่ยวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดระดับความรุนแรงได้
อืม
ใช่ค่ะ
แทนที่จะแบบสมมติบางคนเอาผ้าไปห่อโดยที่มันไม่เปียก
อืม
ค่ะ
ติดเนื้ออีกใช่ไหมคะเพราะ
ใช่ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นก็คือเน้นการล้างก่อนนะคะ
ล้างก่อนให้มันเปียก
ล้างให้นานๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปพบแพทย์ได้เลย
ค่ะ ค่อย แล้วต้องที่บอกต้องพันนี่คือเป็นพันผ้า
พันหลวมๆค่ะ
ทำหลวมๆชุบ
หลวมๆนะคะ
หลวมๆชุบน้ำไว้ดีค่ะเพราะว่าไม่อยากให้มันแห้งยิ่งแห้งจะยิ่งเดี๋ยวตอน
น้ำไหมฮะ ชุบน้ำใช่ไหมครับ อ่า
จริงติด
ลอกจะยากค่ะ
โอ้โหคิดภาพนะครับ
เฮ้ยขนลุก นี่เพิ่งสาเหตุแรกเองนะแรง
ครับผม
เดี๋ยวมีเบรกหน้าต่อละกันอีก3เคสนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันอีก3เคสเตรียมเลคเชอร์ไว้เลยค่ะ
อีก3 เคส อ่า
ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำให้คุณพ่อคุณแม่ได้สบายใจกันนิดนึงก็คือว่า
อ่า
เวลาเด็กๆเป็นไข้สูงแล้วชักมันเกิดเองมันหยุดเองแล้วก็ไม่เคยเกิน60วินาที
อ่า
ค่ะ60วินาทีเท่านั้นนะคะ
แปลว่าอะไรฮะสามารถปล่อยให้ชักได้
หยุดปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่ยกเว้นว่าถ้าเขากำลังยืนอยู่
ช่วงคุณแม่ขอเม้าท์ สนับสนุนโดย Breeze Excel Comfort Aroma Therapy น้ำมันรำข้าวไลซ์ลี่ โอบกอดลูกน้อยอย่างปลอดภัยด้วยคาร์ซีทเอเลเบเบ มาต่อเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
เสียเวลาถูกต้อง
ตกเตียงยอดฮิตเหมือนกันเด็กทุกคนภายใน1ขวบ2ขวบต้องมีการตกเตียงอย่างน้อย1ครั้ง
ครับผม
เมื่อศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนนะคะกระแทกแรงๆเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
จะมี2อย่างนะคะอันที่1ก็คือมีการฟกช้ำของเนื้อสมองเองนะคะ กับ2คือมีภาวะเลือดออกอยู่ชั้นใต้กะโหลกศีรษะในอาการของเด็กและผู้ใหญ่เหมือนกันเลยนะ
ครับ
ค่ะ
คะก็คือว่าเป็นสิ่งที่ใช้เวลานิดนึงเราจะต้องสังเกตเฝ้าลูกอย่างใกล้ชิดใน
อืม
ค่ะ
ช่วง 24-48 ชั่วโมงหลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุนะคะ
โอเค 48 ชั่วโมงเฝ้าดูเลยนะฮะว่าเปลี่ยนไปอย่างไรหรือเปล่า
ใช่อาการพวก
บ้างคะ
อ่า
นี้อันที่1ได้แก่อาการซึมลง
อ่า
นะคะในเด็กเล็กๆมากๆเนี่ยต่อให้เขาซึมแค่ไหนเขาคือเวลาได้รับอุบัติเหตุทางกระทบกระเทือนทางศีรษะเนี่ยมักจะง่วงมักจะเพลีย
ครับ
นะคะก็จะนอนพักอะไรเงี้ยสองตื่นเด็กถ้าโตขึ้นมาหน่อยเขาก็อาจจะบอกเราได้และลักษณะอาเจียนในกรณีแบบนี้มักจะอาเจียนพุ่งแรงนะคะแล้วก็บางทีเหมือนกับดูเหมือนกับน้อง
อืม อ่า อืม
ไม่ได้ผะอืดผะอมมาก่อนนะคะอยู่ๆมันก็มาแล้วมันก็พรวดทีเดียวเลย
เจียนเลย ตกจากที่สูงนี่คือไปหาหมอค่ะ
ครับผม
นี่นะว่าไปหาหมอดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่
อีกหนึ่งเคสครับอีกหนึ่งกรณีนะฮะนั่นคือ
จมน้ำอุ้ยอันนี้ก็น่ากลัว
อืม
ถ้าเกิดเราเห็นประสบอุบัติเหตุเห็นคนตกน้ำแต่ยังไม่ถึงขั้นจม
ครับ อืม
กำลังตะเกียกตะกายอยู่นะ3สิ่งที่ต้องทำ
ฮะ
นะคะตะโกนโยนยื่น
โอเค
นะ3อย่างนะคะตะโกนโยนยื่น
คนตกน้ำ
ใช
โยนอะไรไปให้จับ
่ค่ะ โยนสิ่งของที่มันลอยได้นะคะเช่นอาจจะถ้ามีถังน้ำใหญ่ๆมีแกลลอนหรือมี
ยืน ลอยได้ ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะโยนลงไปให้เขา
โยนไป อ่า อิฐหินปูนไม่ต้องนะฮะ
ยัง เอาที่ลอยได้
ไม่ใช่นะคะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะแต่ถ้ามีกรณีการจมน้ำเลยเนี่ยอันดับแรกที่ต้องประเมินก็คือเรื่องของการหายใจ
จมน้ำ ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราจมน้ำลงไปเนี่ยค่ะกล่องเสียงเราคือคนเราปกติหายใจเราก็ต้องใช้อากาศ
ใช่ครับ
ปอดเรารับได้แค่อากาศเรารับอย่างอื่นไม่ได้แต่ว่าทันทีที่เราจมน้ำมันไม่มีอากาศแต่น้ำมันจะเข้าไปร่างกายเราก็จะพยายามช่วยเรา
อืม อืม
โดยการที่กล่องเสียงเนี่ยค่ะมันจะเป็น reflex มันจะปิดไปเลยนะคะปิดเพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าปอดแต่พอมันปิดไปเราก็หายใจไม่ได้พอระยะเวลาผ่านไป1นาที2นาทีร่างกายเราขาดออกซิเจนทีนี้สมองเราไม่สั่งการแล้วค่ะ
อ๋อ ครับผม ครับ
พอสมองเราหยุดสั่งการปุ๊บทุกอย่าง relax หมดเลย
มันก็จะเปิดเอง
มันก็จะเปิดเองแล้วน้ำมันก็จะทะลักเข้าไปในปอดการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทันทีที่ช่วยใครสักคนหนึ่งขึ้นมาจากการจมน้ำได้แล้วต้องผายปอดค่ะ
อืม CPR
CPR ผายปอดนะคะเพื่อเน้นเรื่องให้ช่วยเหลือการหายใจ
ครับผม
จะกดหน้าอกยังไม่กดหน้าอกยังไม่ต้องพูดถึงช่วยหายใจก่อน
ฮะ
นะคะเน้นผายปอดให้เขาก่อนถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าท้องเขาอืดมีน้ำเนี่ยโอเคเรากดหน้าอกช่วยน้ำมันจะทะลักออกมาอยู่แล้วนะคะมันช่วยได้อยู่แล้วแต่ว่าอันดับแรกเลยคือเราต้องให้
อ่า
เติมออกซิเจน
ออกซิเจน
ครับผม
ให้เขา
เติมออกซิเจนให้เขา
คืออัดอากาศเข้าไปเลยนะฮะจากปาก
ค่ะ
to ปาก mouth to mouth เนี่ย แหละ
mouth to mouth ใช่ค่ะ
นะฮะ
ตอนนี้ขอมาดูอีกหนึ่งกรณีเรื่องของไข้สูงจนชัก
นี่แหละฮะ
แบงค์เคยชักตอนเด็กๆเอาช้อนเอาอะไรนะ
เคยเป็นมาแล้วครับไข้สูงแล้วอย่าออกไปเล่นไงฮะ
ค่ะ
เท่านั้นแหละเข้ามาชักปุ๊บคุณพ่อเอาอะไรยัดปากเลยถูกหรือเปล่า
อันนี้ถูกหรือเปล่ายอดฮิตเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่ทำกันบ่อยมากแล้วก็พูดกันมาสอนกันมาปากต่อปากนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อันตรายเวลาเราพยายามจะเอาอะไรงัดปากเขาก็คือเรามีโอกาสที่จะทำให้ฟันหลุดนะคะฟันหักได้
ครับ อ่าฮะ หนึ่งเลยนะฮะ
ฟันที่หักออกไปแล้วเนี่ยบางทีก็ค้างอยู่ในปากหรือมันหล่นลง
โอ้
ลงคอโอ้โหนั่นเรื่องใหญ่
ไปข้างลงคอไม่ควรทำอย่างยิ่งทีนี้
ครับผม
สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำให้คุณพ่อคุณแม่ได้สบายใจกันนิดนึงก็คือว่า
อ่า
เวลาเด็กๆเป็นไข้สูงแล้วชักมันเกิดเองมันหยุดเองแล้วก็ไม่เคยเกิน60วินาที
อ่า
ค่ะ60วินาทีเท่านั้นนะคะ
แปลว่าอะไรฮะสามารถปล่อยให้ชักได้
หยุดปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่ยกเว้นว่าถ้าเขากำลังยืนอยู่โอเคเราต้องป้องกันไม่ให้ศีรษะเขาอย่าให้ล้มอย่าให้ศีรษะกระแทกก็จับเขาอุ้มแล้วก็นอนแขนขาที่เกร็งก็ไม่ต้องพยายามไปเหยียดเลย
อย่าให้ล้ม ครับ
ไม่ต้องพยายามเอาอะไรเข้าปากเดี๋ยวหยุดเอง
อ่า
แต่ต้องลดอุณหภูมิไหมคะ
สักพักนึงค่ะเดี๋ยวหยุดชักภายใน1 นาทีหยุดชักปุ๊บตอนนี้ก็มานั่งเช็ดตัวกันแล้วค่ะแล้วก็ไม่มีผลกระทบกับการเจริญเติบโตการพัฒนาของเขาการสติปัญญาการเรียนรู้ในอนาคต
เอาหยุดก่อนนะ อ่า อืม
ไม่มีเลย
แต่อาจจะทำให้เกิดชักได้ง่ายขึ้นเกี่ยวไหมคะคุณหมอ
คือคนที่มีแนวโน้มจะชักเนี่ยค่ะในอายุที่น้อยกว่า5ปีเมื่อเซลล์สมองยังไม่แข็งแรงเนี่ยณตอนนั้นก็ยังชักได้อีก
ครับ
แต่ทางที่ดี
มีโอกาสที่จะชักจนหยุดหายใจไหมฮะ
น้อยมากค่ะตรงเหตุการณ์นั้นจะพบได้ในกรณีที่คนเป็นโรคลมชักอยู่เป็นทุนเดิม
โอเค
แต่ว่าทางที่ดีก็อย่าให้ชักดีกว่านะคะถ้าเกิดเด็กมีไข้สูงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรจะดูแลเช็ดตัวลดไข้ให้ยาลดไข้อย่างนั้นก็น่าจะดีกว่าเนาะไม่เสี่ยงดีกว่า
ครับ อ่า ถูกต้อง
นี่เรามีคุณน้องมา ร่วมรายการแล้วด้วย
อ้าวเรามีลูกคนที่สองตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ ใช่ ยังเพราะว่าอันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าสาธิตที่เดี๋ยวคุณหมอจะมาสอนการทำ
อ่า
CPR แล้วก็การแก้ปัญหาเมื่อเด็กมีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเป็นสัปดาห์หน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะ
แต่สัปดาห์นี้นะฮะไปต่อกันที่ครัวกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าแม่เป้ยแม่นิน่าก็จะไปแจมด้วยรวมไปถึงแม่ตุ๊กด้วยฮะ
ใช่แล้ว
เราก็เอามาวางบนจานได้เลยค่ะ เอาผลไม้โรยข้างบนค่ะ
โรคมือเท้าปากเกิดจากเชื้อเอนเทโรไวรัสนะคะทำให้เด็กมีอาการไข้ เจ็บปากมีแผลในปากน้ำลายไหล กินอาหารได้น้อยลง มีผื่นลักษณะเป็นตุ่มแดงหรือว่าตุ่มน้ำใส
ช่วงคุณแม่เข้าครัว สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไลซ์ลี่ Breeze Excel Comfort Aroma Therapy ยาลดไข้สำหรับเด็กเทมป้าคิดส์ โอบกอดลูกน้อยอย่างปลอดภัยด้วยคาร์ซีทเอเลเบเบ เอาละค่ะในช่วงนี้คุณแม่เข้าครัวสวัสดีพี่ตุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะทำเมนูดูไฮโซอ่ะ
มีอะไรบ้างคะคุณอุ้ย
มีกีวีมีสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
เออน่าทานมากค่ะ
ดูฝรั่งไหม
ดูฝรั่งมากมันคืออะไรคะพี่
French toast
ค่ะ ขอเสียงอีกทีได้ไหมคะ
French toast French toast
อ่ะส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
ดีแล้วล่ะ ที่ให้พี่เรียกน่ะมีอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบมีขนมปังนะคะ แล้ว ก็ไข่ นม น้ำผึ้ง ผลไม้สด แล้วก็โรยแอลมอนด์
แล้วก็อย่าลืมตัวของเราน้ำมันรำข้าวเทลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ค่ะ แล้วก็ เราก็เอาไข่ผสมกับนมตีเลยค่ะ
ค่ะ
นมค่ะ
นมประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ ชุบขนมปังเลย
ค่ะ ถ้าแพ้เปลี่ยนเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้เสร็จแล้วทอดเลย
ประโยชน์ของ เฟรนช์โทสต์กับผลไม้สดจานนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยต้องเกิน1ขวบถึงจะกินได้นะคะ ซึ่งน้ำผึ้งเนี่ยก็จะมีวิตามิน B C แร่ธาตุ ฟอสฟอรัส แคลเซียม สาร antioxidant นะคะ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ รวมถึงบำรุงโลหิตด้วย
ประกอบอื่นๆนะคะก็คือเมล็ดฟักทองนะคะช่วยลดไขมันในเส้นเลือดช่วยแก้ปัญหาเรื่อง หลอดเลือดอุดตันนะคะและเป็นแหล่งใยอาหารช่วยเพิ่มปริมาณกากอาหาร
นี่เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
งามมาก
เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อคะพี่
เราก็เอามาวางบนจานได้เลยค่ะเอาผลไม้โรยข้างบนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ราด
ราดด้วยอะไรต่อคะ
น้ำผึ้งเลยจ้ะ
ชัวร์เลย โอ้เรียบร้อยแล้ว เฟรนช์โทสต์นะกับผลไม้นะคะ ก็เป็นมื้อเช้าให้เด็กๆ หรือว่าเป็นของว่างก็ได้ อร่อยมีประโยชน์ทำง่าย
ทำง่ายมากๆค่ะ
มากๆด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะ ก็เรียบร้อยกับช่วงเข้าครัวไปแล้วช่วงหน้าคุณแม่ขอแนะวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับโรคที่หลายๆคนกลัวมากเวลาลูกไปโรงเรียน
ค่ะ
มือเท้าปาก
โอ้ยโรคฮิต
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีคำแนะนำนะคะ เรื่องของการระวังในการเวลาที่ลูกเป็นมือเท้าปาก ดูแลยังไง เป็นเคล็ดลับดีๆจากเทมปร้าค่ะ
อืม
ช่วง คุณแม่ขอแนะ
โรคมือเท้าปากเกิดจากเชื้อเอนเทโรไวรัสนะคะทำให้เด็กมีอาการไข้ เจ็บปากมีแผลในปากน้ำลายไหล กินอาหารได้น้อยลง มีผื่นลักษณะเป็นตุ่มแดงหรือว่าตุ่มน้ำใส ตามมือเท้า ก้น บางครั้งอาจจะมีผื่นที่ลำตัวและแขนขาได้ด้วย อาการไข้จะเป็นประมาณ 2-3 วัน ส่วนใหญ่อาการทั่วไปจะดีขึ้นภายใน 1 สัปดาห์ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการไม่รุนแรงนะคะ แต่มีบางรายอาจจะมีอาการขาดน้ำได้ค่ะ วิธีการดูแลเด็กที่ป่วยเป็นมือเท้าปากนะคะ เป็นการรักษาตามอาการค่ะ แนะนำให้เช็ดตัวลดไข้เพื่อป้องกันภาวะชักจากไข้ ให้ยาพาราเซตามอลทุก 4-6 ชั่วโมงเพื่อลดไข้ ถ้ามีอาการเจ็บปากทานไม่ได้จะมีการให้ยาชาเฉพาะที่เพื่อลดอาการเจ็บแล้วก็ทำให้ทานอาหารได้มากขึ้นค่ะ การป้องกันโรคมือเท้าปากในเด็กนะคะ เนื่องจากโรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคค่ะ การป้องกันนี้เป็นการป้องกันการติดต่อนะคะ การติดต่อโดยหลักคือการสัมผัสนะคะ โดยเฉพาะของเล่นของที่เข้าไปในปากนะคะ แนะนำให้ล้างมือทำความสะอาดของเล่นด้วยน้ำและสบู่ค่ะ แล้วก็พยายามแยกเด็กที่ป่วยนะคะ ควรหยุดเรียนประมาณ 1 สัปดาห์หรือจนกว่าจะมีอาการดีขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาระดีๆที่รายการ Gossip Mom นำมาฝากกัน สัปดาห์หน้ารายการจะมีอะไรบ้าง ติดตามได้ในตัวอย่างรายการตอนต่อไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จุดที่สัมผัสเนี่ยก็ยังจะเป็นตรงปาล์มตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดลงไปแขนสองข้างข้อศอกตรงนะคะ 1 และ 2 และ 3 และ 4